วัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติสหรัฐอเมริกาเสมอบราซิล 1-1 และเอกวาดอร์ชนะโบลิเวีย 3-1 มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปนรอบเพลย์ออฟรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เอสบันยอนเสมอสปอร์ติ้งคีกอน 0-0 รวมผล 2 นัดนะครับ เอสบันยอนได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยประตูรวม 1-0 มาดูในส่วนของโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 1 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลยูโร 2024 นัดเปิดสนามนะครับ เจ้าภาพเยอรมนีจะพบกับสกอตแลนด์นะครับ ในส่วนของกลุ่ม A จะลงเตะกันในนัดแรกค่ำคืนนี้นะครับ โอเคนะครับผมในเป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา รวมถึงโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าติดตามและน่ารับชมในค่ำคืนนี้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ